วันที่ 13 มิถุนายน 2566 พบทับหลังชิ้นที่ 4 นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เราก็พบ แล้ว 3 ชิ้นนะครับ ชิ้นนี้เป็น พระนารายณ์ทรงช้างเอราวัณนะครับ คายท่อนพวงมาลัย ที่ปราสาทบุใหญ่ สัตว์บ้านบุใหญ่ ทับหลัง สภาพสมบูรณ์สลัก สิงห์จับท่อนพวงมาลัย สลักไม่เสร็จสภาพสมบูรณ์ ยาว 200 เซนติเมตร สูง 84 เซนติเมตร หนา 53 เซนติเมตร ศิลปะ เขมรแบบบาบวน พุทธศตวรรษที่ 16 หรือพันปีมาแล้ว ขุดพบที่ปราสาทบ้านบุใหญ่ ทับหลังเกือบสมบูรณ์ กว้าง 69 เซนติเมตร ยาว 210 เซนติเมตร หนา 45 เซนติเมตร ศิลปะแบบบาบวน พุทธศตวรรษที่ 16 หรือพันปีมาแล้ว สลัก เป็นเค้าโครงภาพบุคคลทับนั่งเหนือการคายท่อนพวงมาลัย ชิ้นส่วนทับหลัง สลักบุคคล ประทับ นั่งในซุ้ม สภาพไม่สมบูรณ์ กว้าง 85 เซนติเมตร สูง 53 เซนติเมตร หนา 46 เซนติเมตร ศิลปะแบบบ้าบวน พุทธศตวรรษ ที่ 16 หรือพันปีมาแล้ว วันนี้มีโอกาสได้พบคุณพ่อวิเชียรอริยเดชนะครับ อดีตช่างกรมศิลปากรที่ 10 พ่อก็มาเยี่ยมชมปราสาทบ้านบัวใหญ่ พ่ออยู่พิมายนะครับ พ่อจะ ส่วนมากจะอยู่ประจำที่ปราสาทหินพนมวันวันนี้มีโอกาสมาเยี่ยมปราสาทบ้านบัวใหญ่ ซึ่งอดีตพ่อเคยมาที่นี่ครับประมาณพศอะไรครับพ่อมาที่นี่
2510
แต่ก่อนมันเป็นแบบไหนครับ เดิม
ตอนนั้นบูรณะอยู่ที่ไม้
ๆอ๋อครับ
ผมเป็นผู้ติดตาม ผู้อำนวยการบูรณะหม่อมเจ้ายาใจ
ครับ
แล้วก็คัดเลือกให้ไปเป็นผู้ติดตาม มาก็มาแวะถนนใหญ่เดินเข้ามา ท่านเป็นชั้นหม่อมเจ้านะ
ครับ
ก็เข้ามาดู
สภาพเดิมๆเป็นแบบไหนครับพ่อ
สภาพตอนนั้นเห็นแต่ประตู
อ๋อมีประตูด้วยนะครับ
มีเหลือประตูเดียวที่มันยังไม่ล้ม
อ๋อครับ
แล้วก็มีหินประกบข้าง วงกบอยู่ด้านละ สามแถวประมาณเนี้ยข้างหนึ่งสองแถวข้างหนึ่งสามแถว มาตอนหลังที่มาสำรวจ หมด
ไม่เหลืออะไรครับ
<laughs> วงกบหายหมด
อ๋อครับ
ตอนนั้นรู้สึกมามันก็ตรงกลางกับขุดนั่นแหละมันก็เป็นหลุมอยู่
อ๋อครับมีคนมาขุดใช่ไหมครับ
ก็ สมัยก่อนขุด หาพระ
อ๋อครับ
แต่ก่อนมันขายได้เนาะ
ครับ
ราคาแพง มาช่วงนี้ถ้าก็จับได้ก็ เสียทั้งเงินติดทั้งคุก
ครับโดนยึดทรัพย์ด้วยนะครับผม
ติดคุกไม่ต่ำกว่า10 ปี
ครับผม
มียอด
มียอดด้วยนะครับ
ก็แสดงว่ามันเสร็จ
อ๋อครับ
แล้วมียอดไม่ยอดธรรมดามันมีกลีบขนุนกลีบขนุนคือเครื่องประดับตามชั้นยอด
อ๋ออันนี้เราพบยอดเลยใช่ไหมครับ
ก็เรียกชั้นหลังคามันเนาะ
อ๋อครับ
ตามภาษาโบราณคดีเขาเรียกหลังคา ไอ้ส่วน ข้างล่างฐานขึ้นไปไปถึงชั้นที่หนึ่งเขาเรียกเรือนธาตุ
ตัวนี้รู้สึกเป็นปราสาทที่สมบูรณ์นะ
สมบูรณ์สมบูรณ์
ครับผม
ออกมุกสี่ด้าน เป็นจัตุรมุข
ศิวลึงค์สภาพสมบูรณ์กว้าง 22 เซนติเมตรสูง 90 เซนติเมตร แบ่งเป็น 3 ส่วน ส่วนล่างเป็นฐานสี่เหลี่ยม พรหมภาค ส่วนกลางเป็นรูปแปดเหลี่ยมวิษณุภาค ส่วนบนเป็นรูปทรงกระบอก มน รุทรภาค มาชมได้ที่ปราสาทบ้านบุใหญ่ ตำบลสูงเนิน อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมานะครับ